หนูเป็น เอฟ ซี ลุงนะครับ โอ้ขอบใจมากลูกนะแหมดีใจเหลือเกินนะครับ หนูชอบที่ลุงสอนมาก โอ้ขอบใจจริงๆลูกนะ
มาเรียนกันต่อในหน้า แปดสิบห้า นะครับนะต่อเนื่องจากหน้า แปดสิบสี่ ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องของชอนเบเกอร์ เป็นนักล่องเรือคายักนะครับ จากหน้าผาน้ำตกลงมาสู่พื้นด้านล่าง ซึ่งได้แปลเนื้อหาไปแล้วในหน้าที่ แปดสิบสี่ นะครับ ทีนี้เรามาตอบคำถามกัน เขาบอกว่า read the article นะครับ ให้อ่านเนื้อเรื่อง for question นะครับสำหรับคำถามข้อ หนึ่ง ถึงข้อ แปด นั้น choose the answer ให้เลือกคำตอบนะครับ A B C หรือ D which fits best according to the text ซึ่งนะครับนะเป็นการอธิบายได้อย่างถูกต้องที่สุดตามเนื้อเรื่องนะครับ then และแล้วให้ explain the words in the bold ให้อธิบายคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบด้วย ข้อที่หนึ่งเขาทำมาให้แล้วนะครับ คือเขาถามว่า What does the passage suggest about the two methods of Sean used to kayak down waterfall? แปลว่านะครับนะในเนื้อเรื่องนั้นนะครับ ผู้เขียนได้แนะนำเกี่ยวกับอะไรนะครับ เป็นวิธีสองวิธีที่ชอใช้นะครับ ชอนใช้นะครับในการพายเรือคายักลงมาจากหน้าผาของน้ำตก ข้อหนึ่งก็คือ one is much safer than the other วิธีแรกนะครับ เป็นวิธีที่ปลอดภัยปลอดภัยกว่าวิธีอื่นๆหนึ่งวิธีนะครับนะที่ปลอดภัยกว่าวิธีอื่นๆ ทั้งสองวิธีนั้นเกี่ยวเนื่องนะครับกับการล่องเรือลงมาอย่างอิสระนะครับ จากยอดของน้ำตก อีกวิธีหนึ่งนั้นนะครับ เรียกว่าการพายเรือคายักอันแสนจะท้าทายหรืออันแสนจะอันตราย แล้วก็ทั้งสองวิธีนะครับ เป็นวิธีที่อันตรายมากๆ เขาเฉลยให้แล้วนะครับ ก็คือตอบข้อ D ทั้งสองวิธีนั้นอันตรายมากๆ แต่ชอนเบเกอร์ได้ประเมินแล้วว่าเขาสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ เขาถึงเล่นนะครับ ข้อที่สองครับ Why does Sean enjoy kayaking in the waterfall on the edge of the Black Mountains? ที่ Black Mountain นะครับก็บอกว่าทำไมชอนเบเกอร์จอห์นเบเกอร์จึงได้มีความสนุกสนานนะครับนะในการไปเล่นเรือคายักล่องลงมาจากน้ำตกนะในครั้งนั้น ข้อ A it is very beautiful there สถานที่นั้นเป็นสถานที่สวยงามมาก ข้อ B It's offer him a great challenge มันเป็นการท้าทายความสามารถของเขาอันดียิ่ง ข้อ C he has lived there for twenty years เขาได้ไปอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ข้อ D kayaking is kayaking is very easy there การไปเล่นเรือคายักที่นั่นมันง่ายเหลือเกินนะครับ นักเรียนลองเดาลองตอบดูสิครับไม่ใช่ลองเดา <laughs> ลองตอบดูสิครับว่าข้อไหนถูกต้องตามเนื้อเรื่องที่ได้แปลมาในหน้า แปดสิบสี่ คำตอบที่ถูกก็คือข้อ B นะครับนะมันเป็นโอกาสในการแสดงความท้าทายอันดียิ่งนะครับนะสำหรับเขา ข้อที่สามครับ What does it in the line twenty-six refer to? คำว่า it นะครับนะในบรรทัดที่ ยี่สิบหก นั้นอ้างถึงอะไร อันนี้นักเรียนต้องไปดูในหน้าที่ แปดสิบสี่ อีกทีหนึ่งนะครับนะในบรรทัดที่ ยี่สิบหกคำว่า it คืออะไร ข้อ A ชอนคายักเป็นเรือของคายักอ่าเป็นเรือของชอน เป็นเรือคายักของชอน ข้อ C อ่าข้อ B นะครับอ่า waterfall หมายถึงน้ำตก it คือน้ำตก อ้างถึงน้ำตก ข้อ C extreme kayaking อ้างถึงการพายเรือคายักอันแสนจะอันตราย ข้อ D feeling frightened ความรู้สึก ตกใจกลัว คำตอบที่ถูกก็คือ ข้อ C นะครับ extreme kayaking ข้อสี่ครับ Sean thinks that by creating positive energy when extreme kayaking kayaking แหมคุณครูอ่านเป็นคายักทุกทีเลยนะ ชอนคิดว่านะครับนะในการสร้างพลังงานในแง่บวกนั้นเมื่อเขาเล่น เรือคายักอันแสนจะสุดโต่งนี้นะครับนะเขาคิดอย่างไร A นะครับ you will concentrate on how to save yourself คุณจะ รู้สึกมี concentrate นะครับก็คือมีสสมาธินะครับนะในการที่จะป้องกันตัวเอง B นะครับ you will always know how to react to the danger คุณจะรู้เสมอว่านะครับนะควรที่จะปฏิบัติอย่างไรต่อสิ่งที่เป็นอันตรายเหล่านั้น ก็ C you will never feel afraid when you take a risk คุณไม่เคยรู้สึกตกใจกลัวเลยนะครับเมื่อตกอยู่ในภาวะที่เสี่ยง ก็ D you will not need to rely on your instinct คุณไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพานะครับนะสัญชาตญาณของคุณเลย คำตอบที่ถูกก็คือข้อ A นะครับนะคุณจะต้องมีสติมีสมาธินะครับนะในการที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัย ตอบข้อ A นะครับ ข้อที่ห้าครับ When does Sean feel best about descent? ชอนนะครับรู้สึกดีที่สุดเกี่ยวกับการ ล่องเรือลงมาจากตามระยะทางนะครับนะ descent ก็คือล่องเรือลงมาจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำนั้นเขารู้สึกเมื่อไหร่ A นะครับ before he start kayaking รู้สึกก่อนที่เขาจะเริ่มเล่นเรือคายัก B at the top of the water รู้สึกตอนที่ยืนอยู่หน้าผานะครับที่ยอดสูงสุด C during the descent รู้สึกในระหว่างที่กำลังล่องเรืออยู่มาในระยะทางนั้นนะครับนะ descent ก็คือในระยะทางที่กำลังแล่นเรือคายักอยู่นะครับ D when he emerged at the bottom of the fall เขารู้สึกดีที่สุดก็ตอนที่ลงมาถึงก้นของน้ำตก หรือว่ามาถึงพื้นผิวของน้ำตกด้านล่างแล้วนะครับคำตอบก็คือข้อ D นี่เองนี่นั่นเองนะครับนะคือโล่งใจแล้วนะครับ มันถึงเส้นชัยแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ ข้อที่หกครับชอน still does extreme kayaking because ชอนยังคงที่จะเล่นเรือคายักอันสุดโต่งนี้อยู่เพราะอะไรครับ เพราะเหตุผลอะไรที่เขายังเล่นอยู่ ข้อ A นะครับ he doesn't take any risk เขาถือว่าเขาไม่มีความเสี่ยงอะไรใดเลย ข้อ B he's always able to work out if a descent is too dangerous เขารู้สึกเสมอว่าเขายังสามารถที่กระทำได้ หรือสามารถที่ออกกำลังกายในการเล่นเรือคายักแบบนี้ได้นะครับนะในการล่องเรือลงมาจากที่สูงทั้งๆทที่มันอันตรายเหลือเกิน เขาคิดว่าเขาก็ยังสามารถทำมันได้ ข้อ C he will do anything no matter how dangerous it is เขาจะนะครับทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ ถึงไม่จำเป็นว่ามันจะอันตรายหรือไม่นะครับเขาจะทำบางสิ่งบางอย่าง แม้ว่าไม่จำเป็นที่รู้ว่ามันจะอันตรายอย่างไรหรือไม่ ข้อ D นะครับ he doesn't care if they survive or not เขาไม่สนใจนะครับว่ามันจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าคำตอบที่ถูกก็คือข้อ B นะครับนะเขารู้ว่าเขาสามารถที่ออกกำลังกายในการเล่นกีฬาประเภทนี้ ในการล่องเรือลงมาจากน้ำตกนะครับ ซึ่งแม้มันจะอันตรายมากเหลือเกิน แต่เขาก็คิดว่าเขาสามารถทำได้ ตอบข้อ B ครับข้อเจ็ด When Sean perform a free fall over a waterfall เมื่อไหร่ที่ชอนนะครับ ปฏิบัติการเกี่ยวกับการล่องเรือนะครับ ลงมาจากหน้าผาลงมาจากหน้าผาตามกระแสน้ำตก เขารู้สึกมั่นใจนะครับนะเมื่อไหร่ He ensure the front of the kayak hit the water first. He kept his arms straight down by his sides. อ่าเดี๋ยวนะครับนะคำถามต้องต้องอธิบายอย่างนี้ ว่าในการที่ล่องเรือนะครับ ลงมาจากหน้าผาของน้ำตกนั้นชอนปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับนะเอาเป็นว่าอย่างนี้จะได้เข้าใจง่ายกว่า นั่นก็คือเขามั่นใจนะครับนะว่าเรือคายักนั้นนะครับ หัวเรือนั้นจะต้องอ่าไปกระแทกกับน้ำตกก่อนนะครับนะอย่าให้อ่ามันล่องไปตามกระแสเฉยๆนะครับนะต้องให้ไปกระแทกกับกับคลื่นหรือว่ากับน้ำตกนะครับ คือถ้าพูดได้เห็นภาพก็คืออย่าไปล่องตามกระแสน้ำนะครับ ต้องให้ชนคลื่นนะครับนะแล้วก็มันก็จะไม่อันตรายนี่คือ ประสบการณ์ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ ข้อ B he kept his arms straight down by his side เขาเก็บแขนของเขานะครับให้ตรง นะครับ ยืดให้ตรงนะครับ แนบแนบลำตัวนั่นเองนะครับ ยืดได้ตรงแนบลำตัว ข้อ C he tried to land the kayak flat on its bottom พยายามที่จะใช้เรือคายักนะครับแล่นไปแบบคำว่า flat ในที่นี้ก็คือไปตามกระแสนะครับนะไม่ได้ไปโต้คลื่นอะไรทั้งสิ้นจนกระทั่งถึงก้นของน้ำตก อันนี้ท่านนักเรียนจำได้นะครับนะในเรื่องอันนี้ไม่ควรทำนะครับนะก็บอกว่าอาจจะอันตรายถึงเสียชีวิตได้นะครับนะข้อ C นี้ผิดแน่นอน ข้อ D นะครับ he jump out the kayak to avoid the rock เมื่อนะครับเรือไปชนโขดหินนั้นเขาจะกระโดดออกจากเรือคายักทันที คำตอบที่ถูกก็คือก็คือข้อ A นะครับนะ ข้อ A ข้อที่แปดข้อสุดท้ายครับ Sean enjoy this sport because ชอนนั้นสนุกสนานนะครับกับการเล่นกีฬาชนิดนี้เพราะอะไร ก็ A นะครับนะ he is very good at it เขานั้นเก่งนะครับนะในกีฬาชนิดนี้ เขาถึงสนุกกับกีฬาชนิดนี้ ข้อ B นะครับ it impress other people มันทำให้ผู้อื่นประทับใจนะครับนะในการเล่นกีฬาชนิดนี้ของเขา ข้อ C doesn't scare him at all มันไม่ได้ทำให้เขาตกใจกลัวอะไรเลยทั้งสิ้น ข้อ D he enjoy testing himself เขาคิดว่าเขามีความสนุกนะครับนะในการที่จะทดสอบความสามารถของตัวเอง ตอบข้อ D นะครับ ต่อไปมาดูคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบกันนะครับคำว่า torrents ก็คือกระแสน้ำมันเชี่ยวกรากนะครับ อธิบายเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งก็คือ a lot of water flowing or falling rapidly นะครับ ก็คือน้ำจำนวนเยอะนะครับนะที่มันไหล หรือที่มันตกลงมาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ แปลเป็นไทย Paddle นะครับ แปลว่า to move a boat through water using a paddle. A paddle ก็คือ a short pole with a wide flat part at one or both ends. Paddle เป็นคำกริยานะครับ หมายถึงพายเรือนะครับ นั่นก็คือการที่จะเคลื่อนเรือนะครับ ไปตามกระแสน้ำโดยใช้ไม้พาย ไม้พายคืออะไรครับ ไม้พายคือไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีด้านปลายนะครับนะกว้างนะครับ ซึ่งอาจจะกว้างทั้งสองด้าน หรือด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ กว้างแบนๆนะครับ flat Boulder นะครับก็คือหินชนิดหนึ่งนะครับ คือ a large round rock นะครับนะเป็นหินชนิดอย่างที่ก้อนใหญ่ Push นะครับแปลว่าผลักผลักก็คือ to use force to move somebody or something away from their previous position นะครับ ก็คือการที่ใช้พลังนะครับในการที่จะเคลื่อนบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างให้มันออกไปจากตำแหน่งเดิมนะครับ Free fall นะครับ หมายถึงการ เล่นเรือการ กระโดดร่มชูชีพนะครับนะ free fall นั่นก็คือเป็นการ descent นะครับ เป็นการลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับนะ for a, a designated interval ในเวลาที่จำกัดนะครับนะ designated interval in a free fall นะครับในการ กระโดดแบบนั้นนะครับ Lunacy นะครับคือ very substantial foolish behavior หรือ madness ก็แปลว่าวิกลจริตนะครับ ก็คือเป็นการกระทำนะครับ พฤติกรรมอันโง่โง่หรือว่าเป็นการกระทำอะไรที่บ้าๆนะครับนะก็คือวิกลจริต High risk นะครับมีความเสี่ยงสูงนั่นคือ involving a greater risk than usual uh, usual เป็นอะไรที่เสี่ยงอย่างมากนะครับ เสี่ยงไปกว่าปกตินั่นเอง Daredevil ซึ่งแปลว่าบ้าคลั่งนะครับ ก็คือ somebody who enjoy taking part in a dangerous activity ก็คือบางคนนะครับนะที่มีความสนุกสนานในการที่จะเข้าร่วมกับกิจกรรมที่อันตรายนะครับ มีความบ้าบิ่น Feat นะครับก็คือ an impression or difficulty activity เป็นกิจกรรมที่ ยากนะครับนะหรือว่าทำให้ประทับใจนั่นเองนะครับ Nerve wracking นะครับ ก็คือ รบกวน รบกวนระบบประสาท หรือว่าทำให้ครุ่นคิดเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือ for situation or experience เป็นสถานการณ์หรือเป็นประสบการณ์ซึ่ง making you feel ทำให้คุณรู้สึก very tense very tense and worry ทำให้คุณรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากนะครับ nerve wracking in my blood นะครับ อยู่ในกระแสเลือดแล้วนั่นก็คือ for quality or talent นะครับ เป็นความสามารถนะครับนะเป็นคุณสมบัติหรือเป็นความท้าทาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะครับ Macho นะครับ macho macho นะครับ macho ก็คือ behaving in aggressive เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับนะในการอ่า aggressive way เป็นวิธีนะครับนะที่ทำให้เกิดความกล้า That is true to be masculine ความกล้าในการที่จะพิสูจน์ได้เห็นว่าเป็นชายแท้นะครับนะเขาเรียก macho Scare the life out of somebody นั่นก็คือเป็นอ่า เป็นวลีนะครับ เป็นวลีเป็นการเปรียบเทียบนั่นเอง ก็คือ to make someone feel very frightened ทำให้คนบางคนนั้นรู้สึกตกใจกลัวเป็นอย่างมากนะครับ Tip นะครับเป็นคำกริยาว่า to move into a sloping position ก็คือ เคลื่อนไหวนะครับมาจากที่สถานที่ชันนั่นเองนะครับ Survival instinct นะครับแปลว่า the sense of uh, the sense of feeling of wanting to continue to life uh, to live นะครับ or exist in spite of great danger or difficulty.
แปลว่าสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดนะครับ ก็คือความรู้สึกประสาทสัมผัสนะครับนะที่ต้องการ ต้องการให้มีชีวิตอยู่ต่อต่อไปนะครับนะ ถึงแม้ว่านะครับนะ สถานการณ์นั้นเป็นสถานการณ์ที่อันตรายและก็ยากยิ่ง Elation นะครับ elation elation ก็คือ great excitement นะครับ เป็นความรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก Altitude นะครับก็คือ a particular height above sea level เป็น ส่วนพื้นที่ที่สูงอย่างมากนะครับนะอยู่เหนือผิวน้ำ คือ altitude Interpretation นะครับหมายถึง an an opinion of what something mean เป็นความรู้สึกนึกคิดนะครับว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะมีความหมายว่าอะไรก็คือแปลว่าตีความนั่นเองนะครับนะ interpretation Steady นะครับหมายถึง support หรือ balance something ในการให้การสนับสนุนหรือว่าให้บางสิ่งบางอย่างนั้นมีความสมดุลนะครับ steady Downstream นะครับก็คือกระแสน้ำ จากด้านบนลงสู่ด้านล่างนะครับก็คือ toward the mouth of a river นะครับก็คือไหลไปสู่ปากแม่น้ำนั่นเอง Impress นะครับแปลว่าประทับใจก็คือ to make someone feel great admiration for you ก็คือทำให้บางคนนั้นรู้สึกชื่นชมยินดีในตัวคุณนะครับ Element นะครับก็คือธาตุทั้งสี่นั่นก็คือ any of the four substance เป็นธาตุหนึ่งในสี่สสารทั้งสี่นะครับก็คือดินน้ำลมไฟนั่นเองนะครับ นี่คือคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบ ต่อไปก็ C ครับก็บอกว่า match the highlight ให้นักเรียนจับคู่คำที่เป็นไฮไลท์นะครับนะอยู่ในเนื้อเรื่องกับคำที่มีความหมายตรงอาความหมายเหมือนกัน กับคำข้างล่างนี้นะครับคำข้างล่างนี้คือคำที่เขาให้มาใหม่ ส่วนคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ คุณครูก็ใส่เป็นสีแดงนะครับ สีแดงนี่คือคำที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่อง นั่นก็คือ pure นะครับ แปลว่าบริสุทธิ์ แปลว่าแท้จริงแปลว่าดีและ ขาวสะอาดนะครับ นั่นก็คือเชียร์นั่นเองนะครับนะคือบริสุทธิ์ นะครับ แท้จริงอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน appear นะครับ แปลว่าปรากฏก็คือ emerge นะครับ emerge ก็แปลว่าปรากฏตัวขึ้นมา come down นะครับนะคือลงมาจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำก็คือ descending นะครับ หรือ descent นั่นเอง victorious นะครับก็คือได้รับชัยชนะก็คือ triumph นั่นเองนะครับ triumphant jump นะครับกระโดดก็คือ leap นั่นเองก็คือกระโดดเหมือนกัน thrill นะครับตื่นเต้นระทึกขวัญนะครับนะมีความหมายเหมือนกันกับคำว่า kick นะครับในในเรื่องนะครับที่คุณครูเน้นว่าไม่ได้แปลว่าเตะนะครับ แต่แปลว่าตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ hit นะครับ แปลว่าตีแปลว่ากระแทกนะครับ ก็คือ punch นั่นเอง ข้อที่สี่ครับเขาบอกว่า read the article again ให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องของชอนแบเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ and list the reason แล้วก็ให้เขียนเหตุผลนะครับว่า Sean does in this sport ที่ชอนได้กระทำนะครับในการเล่นกีฬาชนิดนี้ and how this make him feel และสิ่งนี้นะครับทำให้เขารู้สึกอย่างไร Then และแล้วนะครับนักเรียนจับคู่กัน talk about whether you would like to try this sport ให้จับคู่กันนะครับ แล้วก็คุยกันว่าคุณอยากจะเล่นกีฬาชนิดนี้หรือไม่ and explain why why not หรือถ้าไม่เล่นหรือเล่นก็ให้บอกเหตุผลมาด้วย ดังนั้นนะครับนะ Sean reasons for doing this sport เหตุผลที่ชอนได้เล่นกีฬาชนิดนี้นะครับ สรุปแล้วก็คือ for himself คือเขาต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง for the challenge เพื่อกระทำเหตุการณ์ที่ท้าทาย for the reason of elation นะครับ uh, for the sense of elation เพื่อที่จะสร้างความรู้สึกอัน อิ่มอกอิ่มใจของเขานะครับ Because he has the ability to assess whether he can survive or not เพราะว่าเขาต้องการท้าทายเขาต้องการทำตามความสามารถของเขานะครับ เพราะเขาสามารถหยั่งรู้ได้ว่าสิ่งนั้นเขาจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ For the wonderful experience of testing himself against natural and the elements เขาต้องการที่จะใช้นะครับ ต้องการที่จะสร้างประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นนะครับ ในการที่จะทดสอบตัวเองกับธรรมชาตินะครับ How it make him feel ทำให้เขารู้สึกอย่างไรบ้างในการเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับ นั่นก็คือ triumphant นะครับ รู้สึกอ่าเป็นชัยชนะนะครับนะเขาคือประสบความสำเร็จนะครับนะ scare บางทีก็รู้สึกกลัวนะครับ elate นะครับก็คือรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ Suggest under under key นะครับ นั่นก็คือว่าถ้านักเรียนที่เขาถามนะครับนะถ้าเล่นกีฬาชนิดนี้แล้วนักเรียนมีความรู้สึกว่าอยากเล่นหรือไม่อย่างไรให้อธิบาย นักเรียนเอก็เลยบอกว่า I don't think I would like to try this sport. I think I would feel too scared. ฉันคิดว่านะครับฉันไม่คิดเลยที่จะเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่น่ากลัวเหลือเกินเอ่อ B นะครับตอบว่า I probably feel scared too, but it must be great to feel a sense of elation, elation and to test yourself against nature and elements. I would like to try it once just for the challenge. ฉันคิดว่าบางทีนะครับ มันจะทำให้รู้สึกกลัวก็จริงนะครับนะแต่ว่าคุณต้องมีความรู้สึกนะครับ ถึงความอิ่มอกอิ่มใจ และก็ต้องการที่จะทดสอบตัวเองนะครับ เกี่ยวกับธรรมชาติเหล่านี้ ฉันจะลองเล่นมันดูสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นความท้าทายของฉัน นักเรียน B พูดอย่างนี้นะครับ นักเรียน A ก็เลยพูดต่ออีกว่า if I could uh, turn my fear into positive energy, then maybe I would try it.
ฉันเองนะครับถ้าเกิดฉันสามารถที่จะเปลี่ยนพลังความความกลัวนั้นให้เป็นพลังงานไปในแง่บวกได้นะครับฉันก็อยากจะลองเล่นมันดูเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ เป็นนั้นว่าหน้าที่ แปดสิบห้า ก็จบแต่เพียงเท่านี้ วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้แค่สองหน้าแค่นั้นเองนะครับนะ ก็เป็นนั้นว่าจบการบันทึกคลิปนะครับนะ ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามชมนะครับในการสอนภาษาอังกฤษของผมในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับนะที่ท่านผู้ใดเปิดมาเจอก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็สามารถจะกด subscribe กดไลค์กดแชร์บอกต่อกันไปได้นะครับ วันนี้กับผมก็ขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ